Moe Traveller มาแล้วครับวันนี้จะพาเต้าแว่นเฟียสขึ้นรถแห
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน่ครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชน
ตามมาเลยครับดูว่ามันจะขึ้นกี่โมงแล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายจบถึงรถแห่
พี่เฟียสกิติกรครับเบอร์6ครับเบอร์6วันนี้มาขอคะแนนเสียงกับพ่อแม่พี่น้อง
ที่ ห้าแยกลาดพร้าวหรือเซ็นทรัลห้าแยกลาดพร้าวด้วยกันนะครับ
พรรคประชาชนครับขอโอกาสให้กับเฟียสกิติกรเบอร์6 ด้วยนะครับบัตรสีเขียว
เดี๋ยวจะพา ส่งขึ้นรถแห่นะครับ เนี่ยน่ารักไหมเนี่ยเต้าแว่น
พ่อแม่พี่น้องกาเบอร์6ได้เลยครับ
ในนิยายของผมในจรดา
เขียวครับส่งเฟียสกิติกรให้ไปเป็นสสห้วยขวางวังทองหลางบ้านเรากันครับ
ชื่อเฟียสเหมือนกัน เป็นเต้าแว่น
ตรงนู้นก่อนยังเดินไม่สุดเลย
โอเคเดี๋ยวตามไปดูเต้าแว่นในนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวรอว่าเขาขึ้นรถแห่เมื่อไหร่ผมจะพาส่งเขาแล้วผมก็จะมาเจอกันที่ ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวพา ตอนนี้ยังเจอเต้าแว่นเฟียสอยู่ เมื่อวานนี้ไปที่ อะไรนะ ไปที่สนามถ่ายญี่ปุ่นไม่เจอเต้าเฟียสแต่ตอนนี้ได้เจอเต้าเฟียสแล้ว เดี๋ยววันที่เดี๋ยวพาไปขึ้นพาเต้าแว่นเฟียสไปส่ง คือดอกไม้ผม ซื้อมาแต่ดันไปอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวพาไปส่ง โอเค เดี๋ยวรถแห่มาเดี๋ยวพาขึ้นไป พอพาขึ้นไปเสร็จนั่นก็คือจบรอบเช้าเดี๋ยวไปเจอในรอบบ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปงาน
ประชาชน
Japan Expo
ขอคะแนนเสียงในวันสุดท้ายของการหาเสียงครับ
2025 ที่เซ็นทรัลเวิลด์ต่อด้วยนะครับ
โอกาสให้กับพรรคประชาชนขอโอกาสให้กับพิธีกร
และ ผมจะเอามาลงมาใน TikTok
เขียวกาเบอร์6ครับ
ใช่ไหม
ของบัตรจาก
ชาวบ้านให้ความสนใจเต้าแว่นเฟียสมากเลย
กรครับ ที่นี่อยู่ตรงนี้แล้วครับมาขอคะแนนเสียงกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับฝากเรียกพิธีกรเบอร์6ด้วยครับเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับ
ช่วย
กาเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับส่งเรียกพิธีกรให้ไปเป็นสสห้วยขวางวังทองหลางบ้านเราของเรากันเถอะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้วันสุดท้ายหาเสียงแล้วครับพรุ่งนี้เราเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วครับฝากเบอร์6ครับเบอร์6บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6 ครับ
อันนี้ตกตลาดเดี๋ยวพามาชม
เรียนพิธีกรครับจากพรรคประชาชนครับอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่แล้วครับขอโอกาสขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
ร้านกุ้ยช่ายเนี่ยชอบกินกุ้ยช่าย ดูสิ ชาวบ้านกรุงเทพยังรัก
ฝากเบอร์ 6ครับเบอร์ 6 บัตรสีเขียวกาเบอร์ 6ครับ
และเหนียวแน่นพรรคก้าวไกลประชาชน ตลอดไป
เขียนอนาคตส่งต่อให้กับลูกหลานบ้านเรากันครับฝากพรรคประชาชนฝากเฟียสปิติกรด้วยครับ
ในขออนุญาตพูดนิดนึง ในนิยายของจอยลดา เรื่องล็อกเอาท์จากรักก็ชื่อเฟียสแต่ว่า
ฝากเบอร์6 ในบัตรสีเขียวครับฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียว
ไม่ได้ชื่อ
จากพรรคประชาชนครับ
จริงไม่ได้ชื่อปิติกรนะ
สมัครของเราครับ
แต่เป็นชื่ออื่นแต่คล้ายๆกัน
จากพรรคประชาชน
แต่ character จะตรงกันข้าม
วันนี้ครับผู้สมัครของเราครับเฟียสปิติกรครับผู้สมัครเบอร์6จากพรรคประชาชนมาขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่
ในคุย .ai ก็มี
ฝากไว้ครับ
เต้าแว่นเฟียสเหมือนกัน
สุดท้ายนะครับขอโอกาสให้กับเบอร์6ด้วยครับเบอร์6ครับ
ตามมาเลยครับ
เบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับฝากพรรคประชาชนฝาก ก่อนเบอร์6ด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวจะพา เดี๋ยวให้ถ่ายเรื่อยๆไปก่อน
ครับผู้สมัครเบอร์6ครับ เขียวกาเบอร์6ครับ เบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครผู้ฝาวังทองหลางบ้านเราครับจากพรรคประชาชนครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคน
คุณหนูเต้าแว่น
ทางไม่มากนะครับ
มา
ไม่มากนะครับวันพรุ่งนี้เราเลือกตั้งกันแล้วครับวันนี้
ปกติเราไม่เคยไปสะพานสองเพราะว่าปกติสะพานสองไป
ขออนุญาต
ในงาน
ครับ
ก็ไป
ฝากเบอร์6ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับฝากเบอร์6ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับวันนี้ครับมาขอคะแนนเสียงให้กับเบอร์6ครับเฟียสปิติกรจากพรรคประชาชนครับ
ฝึกงาน
บัตรสีเขียวกาเบอร์6นะครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับของเฟียสปิติกรครับลูกหลานบ้านเราครับให้ไปเป็นสสห้วยขวางวังทองหลางฟังกันเถอะครับฝากเบอร์6ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับฝากพรรคประชาชนไว้ด้วยนะครับ พรรคประชาชนครับพรรคประชาชนวันนี้มาหาพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันแล้วครับฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียวด้วยครับฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเต้าแว่นเฟียเขาจะไปขึ้นรถแห่รัชดา เดี๋ยวเราถ่ายไปก่อน
ห้วยขวางวังทองหลางครั้งนี้ครับขออนุญาตฝากบัตรสีเขียวเบอร์6ครับบัตรสีเขียวเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับวันพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วครับขอโอกาสให้กับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับเฟียสปิติกรเบอร์6ครับเฟียสปิติกรเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับ
โอเคเดี๋ยวให้
ฝากผู้สมัครเบอร์6ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับบัตรสีเขียวกาเบอร์ 6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนในเขตห้วยขวางวังทองหลางบ้านเราครับ
ไกลไปนิดนึงนะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยครับวันนี้หาเสียงวันสุดท้ายแล้วครับพรุ่งนี้เข้า
วันนี้หาเสียงวันสุดท้ายแล้ว
เลือกตั้งนะครับ วันนี้หาเสียงวันสุดท้ายครับพรุ่งนี้เราเลือกตั้งกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
ฝากผู้สมัครเบอร์6 ของเราด้วยครับบัตรสีเขียวเบอร์ 6ครับ
พาเต้าแว่นเฟียสไปส่ง เต้าแว่นเฟียสขึ้นรถแล้วเราก็จะไปเจอ
เบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่แล้วครับมาหาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ
กันที่ ห้าแยกลาดพร้าวเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันอีกที่ เซ็นทรัลเวิลด์ในงาน
ขอโอกาสให้เรานะครับได้เข้าไปทำงานครับเป็น
Japan Expo เดี๋ยวเราจะไปงาน Japan Expo กันก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาเสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะวนไปหาเต้าแว่น
รัฐบาลประชาชนกันสักทีนะครับ เลือกเราครับเบอร์ 6ครับเบอร์ 6บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับจากพรรคประชาชนครับ
อีกรอบหนึ่ง นี่คือ รอบสุดท้าย คงจะ เราจะอาจจะเจอกันเต้าแว่นเฟียสอีกทีในช่วง โปรโมทผลงานเต้าแว่นเฟียส เหมือนในที่ผ่านๆมานะเช่นของ การพัสลินหรือเป็นของแบงค์มีชัยนันท์หรือว่าโบโบภูริวัส ในงานที่ผ่านๆมาที่ผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนครับ
ลงทั้ง IG และลงทั้ง YouTube ช่อง Moe Traveller ที่ผ่านๆมา
วันนี้วันสุดท้ายของการหาเสียงแล้วครับพรุ่งนี้เราเลือกตั้งกันแล้วครับวันนี้มาขอคะแนนเสียงให้กับเบอร์ 6ครับเบอร์6 บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับขอคะแนนเสียงให้เราด้วยนะครับเบอร์6ครับเบอร์6บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของพี่เฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนในเขตห้วยขวางวังทองหลางบ้านเราครับขออนุญาตหลบรถสักครู่นะครับ
ตอน ถ้า รถแห่มาเดี๋ยวพาส่งเต้าแว่นเฟียส นะ
วันพรุ่งนี้เราเลือกตั้งกันแล้วครับวันนี้วันสุดท้ายของการหาเสียงครับวันนี้วันสุดท้ายของการหาเสียงครับพรุ่งนี้เราเข้าคูหาเลือกตั้งกันแล้วครับพรรคประชาชนขอโอกาสให้หน่อยนะครับ
พรุ่งนี้เราเข้าคูหากันแล้วนะ
เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคครับแล้วไปสร้างรัฐบาลประชาชนกันครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับฝากเบอร์ 6ในบัตรสีเขียวครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครในเขตห้วยขวางวังทองหลางจากพรรคประชาชนครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำ TikTok ชวนเลือกเต้าแว่นเฟียส
เลือกเฟียสปิติกรเบอร์6ครับเลือกเฟียสปิติกรเบอร์6ครับฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับแล้วไปส่งเฟียสปิติกรให้เป็นสสห้วยขวางวังทองหลางกันเถอะครับ
โอเคครับ รถแห่ยังไม่มาเดี๋ยว
ฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับฝากเบอร์ 6ในบัตรสีเขียวครับฝากเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับเน้นย้ำสีบัตรเน้นย้ำเบอร์กันหน่อยครับเพราะบัตรสีเขียวไม่มีชื่อผู้สมัครนะครับ
ไม่รู้ว่ารถแห่จะมากี่โมง เดี๋ยวจะส่งเต้าแว่นเฟียสขึ้นรถแห่ และผมก็จะไปเจอกันที่ Japan Expo ก่อนที่เซ็นทรัลเวิลด์และมาที่ห้าแยกลาดพร้าวทีหลังนะครับ
พ่อแม่พี่น้องครับเข้าคูหากาบัตรสีเขียวเบอร์6 ครับ กาบัตรสีเขียวเบอร์6ครับส่งเฟียสปิติกรให้ไปเป็นสสห้วยขวางวังทองหลางกันครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับฝากเบอร์6ครับเบอร์6บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครห้วยขวางวังทองหลางจากพรรคประชาชนครับฝากพรรคประชาชนฝากเฟียสปิติกรด้วยนะครับ
อันนี้คืองานของวันนี้นะครับ เสียดายอยากซื้อกางเกงในให้เต้าแว่นเฟียสแต่ไม่รู้ว่าเต้าแว่นเฟียสเขาจะชอบกางเกงในหรือเปล่า
ฝากพรรคประชาชนฝากเฟียสปิติกรเบอร์ 6 ด้วยครับ บัตรสีเขียวเบอร์6 ครับบัตรสีเขียวเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสปิติกรครับจากพรรคประชาชนครับ
อยากซื้อกางเกงในให้เต้าแว่นเฟียสบ้าง แต่ว่าเดี๋ยว
เลือกเบอร์6 ในบัตรสีเขียวได้เฟียสปิติกรจากพรรคประชาชนอย่างแน่นอนครับ
มันน่าเกลียด ที่จริงมีดอกไม้อยู่แต่ว่าดันลืมเอามา
เลือกเบอร์6ในบัตรสีเขียวส่งเฟียสปิติกรให้ไปเป็นสสห้วยขวางวังทองหลางกันนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยครับฝากพรรคประชาชนฝากเฟียสปิติกรครับเบอร์6ครับเบอร์6บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับเชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครับขีดเขียนอนาคตครั้งนี้ครับส่งต่ออนาคตที่สดใสให้ลูกหลานเรากันครับฝากพรรคประชาชนฝากเฟียสปิติกรเบอร์6ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6 ครับ
ยังไม่ได้มา 9 นาทีแล้วนะเดี๋ยว
บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับ
โอเคเดี๋ยวขอ
เบอร์ของเฟียสปิติกรครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนครับ
พักคลิป จนกว่าจะขึ้นรถแห่นะครับ
ห้วยขวางและวังทองหลางครับเบอร์6ครับ
ตอนนี้เราจะส่งเต้าแว่นเฟียส
บัตร เขียวกาเบอร์6 ครับเข้าคูหาครั้งนี้รับบัตรสีเขียวครับไม่มีชื่อผู้สมัครพ่อแม่พี่น้องกาเบอร์ 6ได้เลยครับ
ขึ้นไปรถแห่ส่วนผม ก็ไปเจอที่ งาน Japan Expo
กาเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับ
ลองถ่ายด้านหลัง เพราะว่าถ่ายด้านหน้าแล้วมัน
อะไรนะครับ ใช่เดียวกันครับแต่ในรูป
เพราะว่าเราจะ
ใช่ไหมอันนั้นมีเพื่อไทยอยู่
ไปเจอกันที่งาน Japan Expo เพราะว่าถ้าส่งเฟียสขึ้นรถแห่แล้วก็คือ เสร็จงานนี้แล้วคือปิดทริป
มีข้างหลังเดี๋ยวบอกอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปจะถ่ายงานที่ Japan Expo
สวัสดี ครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนครับ
เริ่มที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เปิดพอไปดูคอนเสิร์ตจบเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรถแห่ ตอนนี้ผมแยกประเภทวิดีโอเรียบร้อยแล้วโชคดีที่มาทัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนท่านครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนครับ
ครับพ่อ
ดีนะวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์
จากพรรคประชาชนครับ วัน
ก็เลยโอเคได้ไปถ่ายงาน
หาเสียงวันสุดท้ายครับมาขอคะแนนเสียงให้เบอร์6ครับเบอร์6ครับ
ได้เลยครับฝากไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวกาเบอร์6 ครับ
โอเคเอาไว้โอเคเอาไว้แจกเผื่อของต่อกัน
ด้วยความ
น่ารักมากเลยสมแล้วที่เป็นเต้าแว่น เหมือนในละครของผมเฮ้ย นิยายของผม
รอนะครับเบอร์6ครับเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับเลือกตั้งครั้งนี้บัตรสีเขียวในคูหาไม่มีชื่อผู้สมัครนะครับ
เดี๋ยว
เลือกตั้งครั้งนี้บัตรสีเขียวในคูหาไม่มีชื่อผู้สมัคร
แล้วพี่ก็ให้ไปสวัสดีครับ
ตอนนี้ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ยังไม่เปิดตอนนี้ยังมีเวลาถ่ายทำอยู่
บัตรสีเขียวครับกาเบอร์6ในบัตรสีเขียวได้เฟียสพิธีกรจากพรรคประชาชนอย่างแน่นอนครับ
เสียดายห้องสมุดโอ้นี่ขนมวงจาก
ฝากเบอร์ 6ครับเบอร์ 6 บัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับนี่คือเบอร์ของเฟียสพิธีกรครับผู้สมัครในเขตห้วยขวางวังทองหลางจากพรรค
ละครกินกาสลอง
โอเคขอบคุณมากครับ
ประชาชนครับ เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคครับเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคครับเลือกเบอร์6ในบัตรสีเขียวครับเลือกเบอร์ 6 ในบัตรสีเขียวครับ
ฝากพี่ด้วย เดี๋ยวรอบนี้อีกรอบหนึ่งได้เท้งแทน
จริงๆจะไปตั้งใจจะไปถ่ายพาปามิตรวัฒน์แต่ว่าไม่เอา
เลือกเบอร์ 46 ในบัตรสีชมพูครับแล้วเราไปสร้างรัฐบาลประชาชนไปด้วยกันครับ
ไปถ่ายเต้าแว่นเฟียสดีกว่า เดี๋ยวก็จะส่งขึ้นรถแห่แล้ว เดี๋ยวจะอันนี้เขาวนรอบ อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ แน่นอน
เห็นครับชาวบ้านมันน่ารักมากเลย
สู้อยู่แล้ว พ่อเหรอพอแล้วไม่ไหวแล้วตังค์หมดแล้ว
อันนี้พบกับพี่ขจรศักดิ์จากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นทั้งคู่ก็เป็นวันสุดท้ายเหมือนกัน อันนี้ทีมของพี่จรพี่จรนะมาเจอกับเต้าแว่นเฟียส ก็จะส่งรถแห่แล้วเดี๋ยว ทำไมมีแต่คนรักเต้าแว่นเฟียสก็เพราะอย่างนี้ไงคือ นิสัยสุภาพจริงใจทุกคน นะปะ
อันนี้มาเดินให้กำลังใจเฉยๆ
เดี๋ยวพาไปส่งตะแว่นเฟียสกันแล้ว
สวัสดีครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนครับ เสียงของผู้สมัครครับเบอร์6ครับเบอร์6วันนี้มาขอคะแนนเสียงให้กับเฟียสปิติกรครับเบอร์6ครับเบอร์6บัตรสีเขียวเบอร์6ครับบัตรสีเขียวเบอร์6ครับห้วยขวางวังทองหลางครั้งนี้ครับวันนี้วันสุดท้ายของการหาเสียงแล้วครับขอโอกาสให้กับเฟียสปิติกรเบอร์6ด้วยครับเบอร์6ครับบัตรสีเขียวกาเบอร์6ครับฝากพรรคประชาชนฝากเฟียสปิติกรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
ของ อันนี้ของพูดอีกนิดหนึ่งเจ้าของเพจ Moe Traveller อยู่เขตที่ 28 ไม่ใช่เขตที่ 5 นะครับ ของผมอยู่เขตที่ 28 เป็นเขตของปาล์มชลนัทนะครับ พูดอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นของ
ฝากไว้ด้วยครับ
สากลม่วงสิริถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวเขาไปตลาดแล้ว เดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บหนึ่ง ก้าวสำคัญ นาที ที่จะพาเต้าแว่นเฟียสขออภัยคุณหนูเต้าแว่นเฟียสไปส่งรถแห่ และนี่ก็คือจบ part ของพระภาคเช้า เดี๋ยวไปเจอกันในภาคบ่าย ก็คือเราจะอยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าว เดี๋ยวเราจะพาเต้าแว่นไปส่ง ทำไมถึงมาที่ หอบสังขารจากฝั่งธนมาที่นี่ ก็คือว่าต้องขอเท้าความนิดหนึ่งผมเคยฝึกงานอยู่ที่ ของโครงการพิเศษของมจธ อยู่ที่ลาดพร้าว 58/2 นะครับ ก็เลยยังมีความประทับใจอยู่ที่เขตลาดพระเขตวังทองหลางอยู่ซึ่งเขตวังทองหลาง คนเก่าก็คือของหมอเฉลิมชัย แต่คนใหม่ก็คือเต้าแว่นเฟียสนั่นเอง โอเค เดี๋ยวพาไปส่ง รถแห่ พาไปส่งรถแห่แล้ว และนี่ก็คือเสร็จ ธุระของผมแล้ว โอ้ นี่คือหาเสียงวันสุดท้ายของเต้าแว่นเฟียสนะครับ และเราก็จะพาขึ้นไปรถแห่ ของ <coughs> รถแห่ของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปส่ง และผมก็เสร็จงานในช่วงเช้าแล้วไปเจอกันที่ ห้าแยกลาดพร้าวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีที่ไหนอีกเพราะว่า ของปาล์มวิทยวัฒน์รู้สึกว่าจะไปอยู่ที่กิโลเมตร9ไม่แน่ใจเราจะไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวเราพาเต้าแว่นเฟียสไปส่งรถแห่ อันนี้คือเสร็จรอบเช้าเพราะว่าเราจะถ่าย วันนี้เราจะถ่ายก็คือถ่ายรวมกันไปเลยโอเคเดี๋ยวพา ตอนนี้พาไปส่ง ยูทูบเบอร์พา เต้าแว่นเฟียสส่ง ไม่มั่นใจจะเจอกับปาล์มวิทยวัฒน์หรือเปล่าในกิโลเมตร9เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะเริ่มพาไปส่งกี่โมงไม่รู้ไปไกลหรือเปล่า เพราะว่าจากที่นี่ไปกิโลเมตร9มันก็ไม่ใช่ใกล้ๆมันต้องคำนวณเวลาให้ถูกอย่างมาก โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนที่จะพาไปส่ง อีกอย่างหนึ่งความซึ้งของชาวบ้านของคน ก็คือเขารักกันจริง เขาจะไม่ทิ้งกันไปดูสิ เดี๋ยวเราจะพาไปส่งที่รถแห่ ไม่รู้ว่าเป็นรถแห่คันนี้หรือว่ารถแห่ของพรรคก้าวไกลปชนหรือเปล่ารถที่เป็นคันใหญ่ๆหรือที่มี ตะกร้าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ติดเด็กติดอะไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค ดูสิชาวบ้านรักกันจริงมากเลยเห็นแล้วซึ้งแทน ขนาดผมเป็นคนออทิสยังร้องไห้เลย น้ำตาแตกเลยคือเขารักใครรักจริงเหมือนผมจะเป็นคนที่รักใครรักจริง อันนี้คือเต้าแว่นเฟียสเขามีครอบครัวแล้ว แต่เขาก็รักกันจริงนะครอบครัวนี้ ส่วนผมก็ต้องไป รีวิวที่อื่น โอเคมันเป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิป ตอนนี้ไม่ได้ไปส่งในรถใหญ่อันนี้คือส่งในรถปกติเดี๋ยวพา ส่งกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่ส่งไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวนะ เพราะว่าเฟียสก็ต้องไปทำต่อ ไปแห่ต่อถึงห้วยขวางรัชดาสำหรับผมก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
เป็นกำลังใจให้เพจ Moe Traveller ด้วยครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม ด้วยครับหากจะบริจาคเริ่มต้นที่11 บาทผ่านโคฟี่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวเราก็จะไปเจอที่
คนพื้นที่
เซ็นทรัล
มาพัฒนาพื้นที่
ลาดพร้าวขออภัยห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
เลือก เฟียสปิติกรเบอร์ 6 พรรคประชาชน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
เฟียสพร้อมทำงานเพื่อคนห้วยขวาง
โอเคเดี๋ยวเราพาไปส่งอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปที่
วังทองหลาง ให้รัฐบาลเป็นของพรรคประชาชน
ห้วยขวางรัชดาแล้วก็มักกะสัน
เลือกเฟียสปิติกรเบอร์
ถ้าจำไม่ผิดอาจจะไปมักกะสันด้วย
6 เลือกเฟียสปิติกรเบอร์
ผมก็ไม่ได้ไปด้วย ผมจะไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวขอไปเซ็นทรัลเวิลด์แต่เซ็นทรัลเวิลด์ยังไม่เปิด
6เลือกเฟียส เบอร์ 6
เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะครับ อันนี้ขอลาอีกรอบหนึ่งลาแล้วนะครับขอบริจาคผ่านโกฟี่เริ่มต้นที่11 บาทนะครับเพื่อเป็น ค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือค่าจิปาถะต่างๆอย่างเช่นวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ